และข่าวพาไปแล่องคมนตรีนะคะได้เปิดนิทรรศการศิลป์สุวรรณภูมิบนเส้นทางสายไหมทางทะเลเล่าเรื่องเอ้ยค้านความเป็นสุวรรณภูมิในรูปแบบผลงานศิลปะรวมสมัยค่ะ หลักฐานทางโบราณคดีที่ถูกจัดแสดงภายในหอศิลป์ songkhla ค่ะได้ตั้งอยู่บริเวณย่านเมืองเก่า songkhla เป็นนิทรรศการที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมฝ่ายศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยศิลปะศิลปากรนะคะคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนจิสดามูลนิธิ songkhla เมืองเก่าหอศิลป์ songkhla และก็ เอ อี วาย Space ค่ะเขาได้รวมกันจัดขึ้นนะคะเพื่อเล่าเรื่องเอ้ยค้านเอ้ยค้านความเป็นสุวรรณภูมิในรูปแบบผลงานศิลปะรวมสมัยค่ะ
ในพิธีเปิดนะคะก็ได้รับเกียรติจากพลเรือเอกพงเทพนุเทพองคมนตรีเป็นประธานในพิธีค่ะพร้อมเดินชมผลงานศิลปะรวมสมัยภายใต้แนวคิดศิลป์สุวรรณภูมิบนเส้นทางสายไหมทางทะเลมีบรรดาศิลปินที่ร่วมสร้างสรรค์ผลงานและนักเรียนจากโรงเรียนรัฐประชานุเคราะห์สี่สิบสองและโรงเรียนสตูลวิทยาร่วมชมผลงานภายในหอศิลป์ songkhla ก็จะแสดงหลักฐานทางโบราณคดีทั้งในรูปแบบงานศิลปะภาพวาดศิลปกรรมการออกแบบโบราณวัตถุและแผนเทภาพถ่ายดาวเทียมที่แสดงให้เห็นถึงการศึกษาข้อมูลที่เชื่อมโยงองค์ความรู้ทางระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรมโดยเปิดให้ประชาชนผู้สนใจนะคะเข้าชมได้ตั้งแต่บัดนี้นะคะจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลาสิบครึ่งนะคะจนถึงสิบเจ็ดครึ่งนะคะก็คือตีสิบกว่าเช้าจนถึงวันเย็นนะคะ
ที่ อ่า ก็คือตีห้าครึ่ง
อืมหยุดทุกวันจันทร์แล้วก็วันอังคารทุกวันนะคะยกเว้นวันจันทร์กับวันอังคารค่ะ
ได้ทุกวันไหน